สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Valkiros นะ วันนี้เราอยู่กับเกม Hi-Fi Rush part ที่ สิบ หลังจากเราแก้ปัญหา node แรกที่มันหลุดที่มันทำงานไม่สำเร็จแล้ว ก็ไปต่อกัน โอ้ หายไปวันหนึ่งเต็มๆ เพราะว่า <laughs> นั่นแหละ ไปนั่งซ่อมเอ่อไปซ่อมเนื้อเรื่องมา ก่อนจะถึงตรงนี้ เฮ้ยหรือผมผ่านตรงนี้ไปแล้ว ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ตรงนี้แล้วกัน ชิล รอบสองใครๆก็ผ่านง่าย <laughs> พูดไป ไง perfect ทางใหม่เปิดแล้ว <laughs> เงินนิดเงินหน่อยก็เอาไว้
Back at ya!
กลับมาแล้ว ไม่มีทางให้ซนเลยเหรอ ไม่มีเนาะ
Looks like you jump-started the first node.
ดูเหมือนน่าจะ เปิด node แรกได้ แล้วนะ
Should be able to get to the other two now.
ไปหาอีกสองอันให้หน่อย
Two routes?
อีกสอง เหรอ
Take your pick, little guy.
ลุยเลย สวัสดี พวก
I set up some guides to the nodes, but man, all these platforms look the same.
ฉันใส่ ไกด์ทางนะทางนำทางแล้วแต่ว่าดูแพลตฟอร์มพวกนั้นสิ
Whoever designed this place is getting a piece of my mind.
คิดอะไรอยู่เนี่ยคนที่สร้างที่นี่เนี่ย นั่นน่ะสิ
Push it up!
ยิงทิ้ง ยิงทิ้ง ยิงทิ้งได้ไหม
Turn, Peppermint!
โอ้ไม่ได้เหรอ ตีไม่โดน ไปทางไหนก่อน ทางนี้แล้วกัน สวัสดีพวก
Oh geez, they did not mention Z-shielding.
เขาไม่บอกว่าตรงนี้มีซีชิวนี่ นะ
No way I am getting these supplies up to the node.
ฉันจะเอาขึ้นไปได้ยังไง
Macaron!
Here's the old one, too.
เดี๋ยวพี่ช่วย
You got this, Mac.
Gotta roll up my sleeves.
<laughs> ช่วย
Here we go!
Got eyes on her.
คือวิธีการต่อยมาการองก็ต้องให้มันอยู่ในวงครับ แบบใกล้ๆเคียงวง ผมไปรับ quest รองมาเหมือนตอนที่เราไล่นกสามตัวเป็นตีโดนสิบอัน แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน ผมตีไปแล้วสองตัว โอ้สวัสดี นี่ไงโดนพวกเนี้ย ต้องตีสิบตัว แต่ไม่รู้ว่าได้รางวัลอะไร วิธีรับก็คือจำไอ้หุ่นตัวที่บอกให้เรามาซ่อม node ได้ไหมครับ คนนั้นน่าจะเป็นคน จะเป็นคนให้ quest นี้กับเรา ถ้าเราคุยกับเขาซ้ำหลังจากเขาบอกให้เราไปซ่อม node สาม node อ่ะเขาจะสอบเขาจะบอกว่า เออ ไปตี อยากได้งานเพิ่มเหรอ ไปตีหุ่นไปตีโดรนให้หน่อยสิ มันขโมยของฉันบินไปทั่วเลย ของข้างในนั้นดูเหมือนชายจะบอกว่าเป็นหนังสือการ์ตูนนะ โอเคไปไงอ่ะ อ๋อขอบคุณ โอ้สวัสดีเพื่อนอ้าวตีไม่ได้เหรอ เออมาคาลองหมดได้ท่าใหม่ ท่านี้โคตรดีไม่รู้ตายท่าที่เราใช้ไปยังนี่ หยุดเวลา แต่มันไม่พังซีชิวอะ งั้นผมต้องตีเอตีพังซีชิวก่อน เดี๋ยวค่อยเล่นท่าท่าใหม่ มาเคาน์เตอร์เล่นระหว่างรอมาคาลอง จะได้ชินชิน
Go get him, Chai.
ไม่มีพี่ซามูไรก็ชิวๆไม่มีอะไรยาก ทางนั้นไปหาซีชิวเหรอ แล้วทางนี้ไปไหน งั้นทางนี้ ทางนั้นน่าจะไปต่อไอ้ทางทางโซนเราไปทางโซนก่อน
Your turn, Peppermint. Let's go.
Settle all of my slaves.
บัว รีเวิร์กเกต มีโดรนไหมแถวนี้ สี่ตัวแล้ว <laughs> อยากให้ได้ครบจังไม่รู้อยากรู้ว่ามันจะได้อะไรอย่างตอนตอนเราไปช่วยไล่นกให้หุ่นมันให้นี่เราอะ เลือดเลยนะโคตรดี ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่ว่าเล่นไปเล่นมารู้สึกว่าเอ ยากนะ <laughs> ไม่มีเลือดเนี่ย แค่โดนพี่ซามูไรฟันชุดหนึ่งก็จะตายเอา โดดข้ามได้ไหมโอ้เกือบไปแล้ว <laughs> เอาขึ้นก็ไม่บอก แม่ เกือบตุย โดรนไม่มีโดรนเนาะ ช้ำชอง โอ้เวียนหัวต้องมาหาโดรน พี่ซามูไรได้เลยด่านนี้ ไม่ใช่เหรอ
Get up! Go, Kai. Here we go. No problem, guy.
จัดมัน เอากรอบมันออก นั่นแหละ ช่วงนี้ติดติดใจ combo กลางอากาศมากเลย เพราะว่าแบบ มันไม่มีใครมากวนบรึม อัพไปนานแล้วแต่ไม่ค่อยได้ใช้ โอ้รอบนี้มีพี่ซามูไรว่ะ จัดการพี่เกาะเขียวก่อน โอ้ยเคาน์เตอร์พลาดหนึ่งที
Ready for this?
เหมือนได้ยินเสียงซามูไรกำลังจะฟาดหน้าเรา เคาน์เตอร์ได้
Quarter time.
combo คามาคาลองว่ะ เฮ้ยใช้ combo มาคาลองในการพังโล่ได้ด้วยเหรอ อุ้ย
Ready for this?
Light 'em up.
มี combo เปปเปอร์มินต์ เฮ้ยเกตหมดเหรอ เออเคาน์เตอร์ไม่ติด เขาเปิดบทจริงจังแล้ว
Here we go. I'm gonna roll up my sleeves.
อันติยัง มา เข้ามา ลูกผู้ชายต้องดวลกันด้วยดาบด้วยแหละ โอ้โหพลาดอันสุดท้าย เขาก็ยังอุตส่าห์ให้เรา finish เนาะต่อให้พลาดอันสุดท้ายก็ตาม เรามาทางนี้ใช่ไหมงั้นทางนี้ทางซนหน่อยดิ <laughs> ไปทางซนก่อน ทางหลักไว้ทีหลัง มาเร็ว สวัสดี อืมฮึ เฮ้ย หาขึ้นได้ปะ ต้องขึ้นยังไงอ่ะ มันมีอะไรให้เหยียบไหม ไม่มีนี่ มันไม่ขึ้นใช่ไหมหัวผมชนหรือว่ายังไง เออ เออ มันไม่ได้จริงใช่ไหม เกิดถ้าโดด ถ้าโดดตกจังหวะจะสูงกันไป ไม่สูงกันเนาะ หรือถ้าผมไม่ตีกล่องเมื่อกี้ผมจะขึ้นได้วะ อ๋อหรือว่าต้องขึ้นจากทางนี้ อาจจะเป็นถ้าต้องขึ้นทางนี้ <laughs> มันต้องทำอะไรอย่างกับเครื่องนี้แต่ว่ายังทำไม่ได้แน่เลย ไม่ได้คือไม่ได้ไปดีกว่า อย่าพึ่ง
Switch it up! Ready for this?
พร้อมครับ มาคำถามว่าพร้อมหรือเปล่า คนเยอะจัง ข้างล่างต้องมีอะไรคุยบ้างแหละ สวัสดีพวก
Man, I'm so confused on how I even got here.
ฉันงงมากเลยว่าฉันมาที่ นี่ได้ยังไง
How am I gonna get back?
แล้วฉันจะกลับได้ยัง ไง
Gotta keep up that map before I forget.
ต้องเขียนคือแผนที่ก่อนที่ฉันจะลืม สู้ๆนะน้องหุ่น นี่ไง มีข้อมูล น่าจะหมดแล้ว ไป
Here we go! Gotta roll up my sleeves.
Peppermint, come on! Need help?
Try this out!
Go get it, Chai.
ตอนแรกคลิป เก้าคลิปสิบเนี่ย
No doubt, no doubt.
ผมว่าจะลองอัดเป็น แบบ
They don't look too heavy.
คลิปเดียวจบไป เลย
I should be able to get it back in.
ที่ จริงผมอัดไปแบบนั้นแหละ แต่แม่งโดนตัด <laughs> คลิปมันโดนตัดก็เลยต้องแบบ กลับมาเล่นแยกเหมือนเดิม ถ้าใครอยากดูแบบ
Switch it up!
part ละหนึ่ง stage แต่มันเวลาจะประมาณหนึ่งชั่วโมงก็คอมเมนต์นะครับ
No problem, guy.
ก็ไม่แน่ใจว่าจะเอายังไง บางทีผมก็อยากให้มันแบบคลิปสั้นๆ ดูสบายเพลินๆ แค่สิบห้ายี่สิบนาที เอ้ยยี่สิบสามสิบนาทีแบบจะได้ไม่นานมาก พี่มาคลองเขาอย่างเดือด X A A B B Y Y
You locked us in?
Looks like there's a route out near the main data stream.
เขาล็อก เราเหรอ มีทางอื่นให้เข้าได้อยู่
Check it out, Chai. We still need to turn on the other data node.
ไปดูสิ ใช่ เอ๊ะแถวนี้ไม่มีโดรนเหรอ เมื่อกี้เราดู น่าจะดูทั่วแล้วแหละ ไม่มีหรอก <laughs> ถ้าใครเห็นก็บอกแล้วกัน แต่ผมคงกลับมาเก็บไม่ได้ เอาไปใช้ในแบบ เอาไปใช้ในแบบรอบสองที่เล่น ผมจะเล่นรอบสองเป็นแบบ stream แล้วกัน stream แป๊บนึง แบบ stream แล้วด่านสองด่านอะไรอย่างนี้
Let's hope this gets me back to the main chamber.
นี่เราจะพาเรากลับไปได้ ระวัง เออระวังร่วง เอาเลเซอร์ไว้นี่ทำไมเอาไว้กันหนู เร็วไป โอ้ย ฮะแนไม่เนียน
Look at this, partner. An oasis in the dirt.
ดูพวกคนนี้สิที่นี่มัน
A real place to concentrate. Been right in front of my eyes this whole time.
ที่นี่ทุกคนต้องตั้งใจ
Workers want peace and quiet.
มันอยู่ต่อ หน้าฉันมาตลอด
All these ducts, all this unused space.
ความสงบ สุข ของพวกทำงาน ที่ที่ไม่ได้ใช้งาน
A future office.
ออฟฟิศใหม่
There are rats.
มันมีหนูด้วย
A small price to pay. Gonna propose this to the board and get the ball rolling.
ราคามัน ถูก
Stand back, kid. I'm on official H R business here.
ถอยไป ฉันเป็นคนของหน่วย เอช อาร์ อ๋อหมอนี่เป็นคนของ เอช อาร์
A lot of security for an air duct.
โอ้ย มันมีคนเยอะไปในช่องเอเอ้ยแบบเรียกว่าอะไร ชายบอกว่าแบบเฮ้ยแถวนี้มันการป้องกันมันสูงเกินไปสำหรับแค่ช่องแอร์ไหม เอ้ารีบจัง โอ้ยมันแทบไม่มีเวลาให้เดินเลยเนี่ย เอ้ามันเสี้ยวหวีจริงๆอะผมไม่เคยเจอเกมอะไรที่แบบไม่ให้เดินเลยเหรอต้องพุ่งอย่างเดียวโอ้แล้วพุ่งก็ไม่พลาด ตาย ดีแล้วมีเลือดเต็มหลอดตรงนี้ไม่เต็มเหรอแสดงว่าเลือดผมน้อยไปเลยคิดว่าเป็นเลือดเต็มหลอดเป็นตลอด ทางนี้เราไปไปยัง ไปมาแล้วใช่ไหมทางโซนแรกของเรา โอเค ทางไหนกลับตรงกลางนะเขาบอกให้เรากลับ main hall ใช่ไหมโอ้ เหมือนจะมาผิดทาง นี่มันทางขึ้นทางแรกของเราใช่ไหม ด่านนี้หลงอ่ะ <laughs> หลงมาก ตอนแรกบ่นว่าแบบเอ้ยน่าเบื่อทางแยกเลยเล่นไปเล่นมาโอ้โห ความเบื่อมาลายหายไป อ๋อเขาส่งไปเราบอกบอกทางไปต่อแล้วด้วยนี่ว่าตัวเนี้ยตัวนี้ผมตีไม่พัง
You called?
เออน้ำมูกไหล ใช้เพิ่มเกรดอันตีก่อนได้อันใหม่แล้ว ฮัลโหลพวกว่าไง
Oh, you see this route?
เอาจริงดิ
How am I even supposed to get up there?
ฉันจะขึ้นแบงค์บนได้ยังไง
Yeah, I'm sure this is one of those it'll work itself out problems.
นี่มันคงเป็นปัญหาแบบปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็จัดการตัวเองได้ มันไม่ได้จัดการตัวเองฉันเป็นคนจัดการนะฮะ เอ้ายิงสองนัดเหรอ ปืนใหญ่
Light 'em up.
Here we go. Got a roll up my sleeve.
Laser beam ตูม ตูม
So bad. Teaming up.
combo กับเพื่อนนี่แม่งโคตรเท่ หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว ว่า นี่จะให้สู้กับพี่ซามูไรครั้งเดียวเองเหรอสองครั้ง อยากสู้อีกนะเนี่ยสนุกถึงมันจะยากแต่มันสนุก โอ้
You know, I don't think Korsica's like the other bosses.
รู้ไหมฉันไม่คิดว่าคอซิก้าเหมือนคนอื่นหมายถึง
She's less insane.
เธอดูบ้าน้อย กว่า
Also, she seemed genuinely surprised when I said Spectra is an A I built for mind control.
แล้วเธอก็ดูตกใจด้วย เวลาบอกว่า สเปกตรามันควบคุม จิตใจคนได้
Yeah, I noticed that too.
She didn't immediately try to kill you.
อืมฉันก็รู้ เหมือนกัน เธอไม่ได้ต้องการจะฆ่าคุณไม่เหมือนคนอื่น ใช่ไหม
I don't see why they'd keep the head of security in the dark about Spectra.
ไม่เข้าใจเลยทำไมไม่บอกคอซิก้าเรื่องสเปกตรา
Not unless management doesn't trust her.
เว้นก็แต่ว่าไม่เชื่อใจเธอเหรอ
Here we go.
Let's go!
แสดงว่าก่อนหน้านี้ผมแปลผิดใช่ไหมที่ผมแปลบอกว่าอ๋อคอซิก้าเป็นคนเดียวที่มีรหัสเข้าถึงอ่ะจริงๆไม่ใช่คอซิก้าเป็นคนเดียวที่เข้าถึงสเปกตราไม่ได้
Your turn, Peppermint.
Yeah!
Laser's blocked.
I got that one.
เลเซอร์มันโดนบล็อกอ่ะฉันจัดการได้นะ จัดการได้ก็จัดการให้หน่อย
Peppermint, come on!
Need help?
Peppermint, your turn.
Need help?
X X ว่าเอา X X Y Y Y no days แน่น้องเปิดโหมดจริงจัง เอ๊ะมีของซ่อนนะ
There we go.
That's it, Chai. All nodes activated. Just get back to our buddy downstairs.
กี่คนแล้วนะ เฮ้ยมองไม่เห็นเจ็ดเหลือสามตัว สามตัวครบสามโหนดแล้ว จะทันเหรอ Easy boy ปืนใหญ่ไปเลย โอ้ยกล้องป้องกันไม่ทัน มีมาคาลง โห แอดแอด แปดศูนย์แปดยังมีคนเล่นคนเลวอยู่ คนเลวคนนี้น่ากลัวมาก
Try this out.
คนเลวคนนี้เป็นซามูไรอ่ะ
Come on.
โอ้ยตายโอ้ยตายเฮ้ยสี่ทีเลย
Need help?
โดน มา โอกาสเดียวเท่านั้นเลือดเราน้อยมาก วู้ เรียบร้อย ทางแล้วทางลงที่ต้องไปส่วนทางนี้ทางซน ทางซนปะวะ ไปทางนั้นเจออะไรทางขึ้นเนี่ยวะทางขึ้นปกติเราแล้วเราเข้าซ้ายใช่ปะ แสดงว่าทางซนจริงๆกับทางนี้ สวัสดีพวก ขอเลือดหน่อย ถ้าใครเลือดน้อยตีพวกหุ่นหุ่นตัวเล็กพวกนี้ได้นะได้เลือดด้วย เหลืออีกสองตัวไม่น่าหาเจอแล้วผมน่าจะเจอแค่นี้ โดน ผมไม่ชอบเวลาเสียงตอนตีเคลเวนเล่เลยมันไม่มันไม่มัน แปงแปงแปงอ่ะ เหลืออีกสองโดนที่เรายังไม่โดน เอ้าต้อง ตาย ปกติตอนโดดมันก็แก๊ปได้นี่ทำไมมันรอบนี้แก๊ปไม่ได้ <coughs> อ๋อข้อมูลตรงนี้เอาไปแล้วใช่ปะ ว่าไงพวก
Nodes on! Ha, just like I said, these things work themselves out.
เปิดโหนดหมด แล้วอย่างที่บอกเลย เป็นทุกอย่างมันก็จัดการเองได้
Now I can get some sleep.
ฉันได้ได้เวลานอนฉันละ อืม
Wow, you actually did it.
นายทำได้จริงๆ ด้วย
You sound surprised.
นายดูสะพายนะ
Well, I mean, how much can you really trust a human?
น่าฉันหมายถึงว่าผู้
What?
ช
I'm the most trustworthy guy ever.
มนุษย์น่ะเชื่อใจได้ขนาดกันเชียว
Look at this face.
ฟังนะ ดูดิ ฉันน่ะเชื่อใจได้ที่สุดเลยนะ
Yeah, nah. Why'd they even let you into Armstrong anyway?
อ่า ใช่ แล้วทำไมเขาถึงให้นาย เข้าทำทำอาร์มสตรอง
Like one of those hipsters.
นายเหมือนฮิปสตาร์
Hipsters?
ฮิปสเตอร์
It's the pants.
ผิด ดูจากกางเกงอ่ะ
For the record, I'm offended.
ฉันว่ามันเป็นการ
But for now, I'll just leave.
การด่า
Don't see why not.
เอ่อ การด่ากันนะฉันไม่โอเค
Central elevator's working, so you can access the lift out.
เข้าไปที่ elevator จะได้ลง
What a nice robot friend you made there.
ได้ หุ่นยนต์ตัวนี้คนดีแฮะ
What?
ไม่
No, he made fun of my pants.
เขาทำเป็นเล่นกับกางเกงฉันน่ะ
Who cares?
ใครสนเล่า
Ugh, we're finished here. Ride the elevator down and we'll take the lift to Corsica's wing.
เราจบเรื่อง นี้แล้ว ลงไปข้าง ล่างเลยจะได้ไปหาคอซิ
I, for one, Mister Chai, like your pants.
ก้า
Weird timing, but thank you, Cinnamon.
เฮ้ย เห็นเปล่า ขึ้นยังไงเอ่ย แล้วมีโดรนหนึ่งโดรนอีกสองหนึ่งตัวที่เราหาอยู่ นั่นไงทางขึ้น แต่ก็ขาดหนึ่งตัวอยู่ดี ผมก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วตัวสุดท้าย จะหาปะหรือว่าปล่อยผ่านไปเลย ถ้าผมหาไปหาโดรนผมจะตัดคลิปไว้ตรงนี้แล้วแอบไปหาโดรนแล้วค่อยมาต่อปะ
All right, you got all my schematics.
ได้แล้วตัวสุดท้าย
You best not be bluffing about that reward.
Oh, that's nice, Chai. Helping out the little guy.
มันอยู่ตรง node สองครับ node สองตอน jump pad เสร็จแล้วขึ้นมา มาดูรางวัลเรากันดีกว่า
Comic books.
comic book เหรอ
How else would I have known that?
เออ ฉันรู้ได้ยังไง
Well, work is stressful.
ก็มันมันเครียดอ่ะก็ต้อง
You need to relax sometime.
relax บ้างดิ
Look, I won't judge.
ฟังนะ ฉันไม่สนใจ
Reward, please.
รางวัลล่ะ อู้คุ้ม คุ้มค่าเสียเวลาไปหา ตอนแรกผมว่าจะไม่หาแล้ว เดี๋ยวนะ
Unauthorized entry detected.
การเข้าถึงที่ไม่ไม่ได้รับการอนุญาตถูกพบเจอแล้ว ไม่เคยง่ายเลยใช่ไหมเนี่ย ขอบคุณสำหรับเลือด ใครอนุญาตให้ป้องป้องกันนะเพื่อน
Look at us working together.
Jam time!
ตายแล้วนี่หว่า ผมเกลียดไอ้หมอนั่น มันชอบหนี
Let's go!
หมดปั๊บ
Try this out.
Ready for this?
เอ้ายิงทะลุกำแพงได้ด้วยเหรอ เห็นป่ะเมื่อกี้มันมันทะลุเส้นน่ะโอ้โกงโกง
Got eyes on it.
ปล่อยมัน
Here we go.
ปล่อยมันลง
We got it.
ใช่ ใช่ เอ๋ น่ะนก ยิง มัน
Let's try to attack together and maybe we can ground that thing.
ช่วยกันโจมตีจะได้เอามันลงพื้นได้
Come on!
โอ้ย ป้องกัน กันทันเว้ย อะเละ นายก็มีท่าเหมือนกันเหรอซามูไรคุงวะเนี่ย หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหมถ้าผมจำถ้าผมนับไม่ผิด แต่ผมไม่กล้าพูดออกมากลัวไม่ทัน <laughs> กลัวแบบโฟกัสไม่ถึง
That was a fun ride.
โดนสู้เหรอ
I wonder what's next.
ดูสนุกดีนะสนใจจังว่าว่าต่อไปจะมีอะไร จบแล้ว โอเค งั้น part ที่สิบ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนอะ
Lift should be just ahead.
ลิฟต์น่าจะอยู่ข้างหน้า
And we're one step closer to Corsica.
And that went pretty well up there.
แล้วก็ ใกล้โคจิก้าไปก้าวหนึ่ง
You breaking me out, working together.
That's what we do, little guy.
นายช่วยฉันมาแล้วก็ทำงานด้วยกัน
We're a team.
นั่นแหละเราทำกันแบบนี้
Yeah.
เราคือทีม โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกัน บ๊ายบายครับ